เอามาดู intro ครับเพลงนี้เก่ามากๆแล้วอยู่ใน key B flat เริ่มต้นด้วยสายสาม หลังจากทอดให้เป็นเสียงคีย์บอร์ดมาแล้วครับสายสาม G minor สายสามช่องที่สิบ hammer on มาสิบสองและ pull off กลับมาช่องที่สิบ ลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบ สิบสาม ถอมช่องที่สิบ ขึ้นมาสายสองช่องที่สิบสาม มาสายหนึ่งช่องที่สิบ อีกรอบครับหนึ่งสาม แล้วถึงลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบสามสไลด์มาสิบห้า ถอยมาช่องที่หนึ่งช่องที่สิบ สองช่องที่สิบสาม เอ็ด ดูครับตรงนี้สองชุด สามสิบแค่สายสองสิบสามนะ สิบสามสิบ สองช่องที่สิบสาม มาสายหนึ่งช่องที่สิบแล้วก็อีกรอบครับอีกชุดเหมือนเดิมครับ แล้วถึงลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบสามสไลด์มาสิบห้า สิบ สองช่องที่สิบสาม สิบเอ็ด ครับสั้นๆแค่นี้